ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ Tangto Chanel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ เนื่องจากวันที่ สิบสาม มีนาคมเป็นวันช้างไทยนะครับ ผมเลยขอทำคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ผมคิดขึ้นมาแล้วก็คอนเทนต์นี้จะมีไปเรื่อยๆครับ ชื่อว่าเหลาเรื่องนะครับ เหลาเรื่อง อี พี หนึ่ง นั่นเองนะครับ เหลาเรื่องในวันนี้ครับ ผมขอนำเสนอเรื่องของช้างครับ แต่ถ้ามาพูด เอ้ย สายพันธุ์ช้าง อะไรเกี่ยวกับช้างที่เป็นวิทยาศาสตร์ ผมไม่ ไม่ขอไปทางนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ถนัดนะครับ แต่จะขอเล่าเรื่องประวัติศาสตร์อันน่าเศร้าเกี่ยวกับช้างไทยนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับ ว่าประเทศไทยมีการส่งช้างเป็นบรรณาการกับหลายๆประเทศหลายๆดินแดนมาแล้วหลายครั้งนะครับ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมอยากจะมานำเสนอให้ฟัง เพราะว่าคือเป็นครั้งที่รู้สึกสลดหดหู่มากครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับ ก็คือเรื่องราวของช้างบรรณาการที่มีชื่อว่า Castor กับ Pollux นะครับ แต่ถ้าอ่านแบบภาษาฝรั่งเศสก็คือ Castor กับ Pollux นั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่น่าสงสารมากนะครับ ในสำหรับช้างคู่นี้นะครับ เรามารับชมเรามารับฟังได้เลยนะครับ ว่าช้างคู่นี้มีชะตากรรมอย่างไรบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าในสมัยรสี่นะครับ ได้มีการส่งช้างบรรณาการไปให้กับพระเจ้านโปเลียนที่สาม หรือว่าหลุยส์ หลุยส์ นโปเลียน ซึ่งเป็นหลานแท้ๆนะครับ ผมขออนุญาตใช้ศัพท์ชาวบ้านครับ เป็นหลานแท้ๆของนโปเลียนโบนาปาร์ตนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่ทำให้ฝรั่งเศสสิ้นสุดระบบกษัตริย์ในครั้งแรกนะ เมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ที่เราทราบกันนะครับ ก็ในช่วงนั้นนะครับ อย่างที่เราทราบอีกเช่นกันนะครับ ว่ายุโรปหลายๆประเทศเริ่มล่าอาณานิคมมาทางเอเชียและแอฟริกานะครับ และไทยเราก็เป็นเป้าหมายในการล่าอาณานิคมของยุโรปในหลายๆชาติในยุคนั้นด้วยนะครับ ทางรัชกาลรัชกาลที่สี่เองก็ทรงเล็งเห็นว่า เอ้ยแบบเราน่าจะทำอะไรได้บ้างนะ สุดท้ายก็เลยส่งช้างนะครับบรรณาการให้กับทางรัฐบาลฝรั่งเศสไปนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับ โอ้โห แบบพอทางพระเจ้านโปเลียนที่สามได้รับไปแบบ อื้อหือ แบบดีใจครับสรรเสริญ อู้ช้างดีช้างสวยงามสวยรูปมาพันสันฐานดีนะครับ สุดท้ายก็เลยสั่งให้ทางหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสัตว์นะครับ ก็ทำการดูแลอนุบาลอย่างดี เลี้ยงอย่างดีเลยครับ ให้ชินกับสภาพอากาศในฝรั่งเศสในตอนนั้นนะครับ ซึ่งช้างนะครับที่ไปในเซตนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคือได้รับการดูแลไปอย่างดีนะครับ ได้รับการดูแลจากทางรัฐบาลฝรั่งเศสไปอย่างดี และสุดท้ายคือได้มีการนำมาแสดงในสวนสัตว์ที่ชื่อว่าชาแดงเดอแพลนด้วยนะครับสวนสัตว์ชาแดงเดอแพลนในตอนนั้นก็เลยกลายเป็นที่แบบโอ้ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของฝรั่งเศสไปเลยครับในยุคนั้นนะครับเพราะว่าคือมีช้างไทยไปโอ้โหโชว์ตัวแบบ สง่างามมากในช่วงนั้นนะครับคือทางตอนนั้นโอ้พระเจ้านโปเลียนที่สามก็ยิ้มกริ่มเลยครับอืม เฮ้ยช้างนี่มันสวยอย่างงู้นอย่างนี้นะครับตอนนั้นนี่คือแบบเป็นช่วงเหมือนฮันนีมูนหวานชื่นกับช้างของเราอะนะครับ โอ้โหเด็กลูกเด็กเล็กแรงจูงผู้ปกครองไปครับโอ้โหครอบครัวนี่ไปสวนสัตว์ชาแดงเดอแพลนกันแบบ สุดๆเลยครับ จนกระทั่งครับช้างเหล่านี้ก็ได้ถูกนะครับเขาเรียกว่าอะไรถูกโปรโมทในแผ่นโฆษณานะครับเป็นแผ่นภาพโฆษณาแล้วก็ติดประกาศไปทั่วโอ้ปารีสตอนนั้นนี่คือแบบ คือเอาง่ายคือไม่มีใครไม่อยากดูช้างที่มาจากไทยเซตนี้เลยครับ อย่างที่บอกครับก็คือช้างที่จะไปเซตนี้นะครับ จะมีช้างหลายตัวที่มีลักษณะเด่นแต่ว่าคือช้างที่ผมจะมาสื่อลงลึกในวันนี้ อย่างที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นครับช้างตัวนี้คือชื่อว่ากาสตอร์กับพอลูสนะครับหรือภาษาอังกฤษคือคาสเตอร์กับพอลุกนะครับซึ่ง เป็นชื่อที่ตั้งตามนะครับเป็น ตั้งตามลูกชายแฝดนะครับก็คือแฝดสองคนของเทพธิดาเรดากับเทพเจ้าซีอุสหรือซุสนั่นแหละนะครับก็คือตั้งตาม นะครับตำนานกรีกนะครับก็คือเป็นชื่อที่พระเจ้านโปเลียนที่สามตั้งให้นะครับกับช้างสองตัวนี้นะครับ ช้างสองตัวนี้คืออยู่คู่กับสวนสัตว์ชาชาแดงเดอแพลนส์มาสิบสี่ปีเต็มๆครับ อยู่มาสิบสี่ปีครับคืออยู่เป็นโอ้โหเป็นเป็นขวัญใจของสวนสัตว์เลยก็ว่าได้นะครับแต่ตอนนั้นบังเอิญบังเอิญครับชีวิตมันเปลี่ยนแปลงครับคนเรามีขึ้นมีลงช้างก็มีขึ้นมีลงเหมือนกันครับ สุดท้ายในปีคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเกิดสงครามฟรังโกปรัสเซียนขึ้นมานะครับฟรังโกคือฝรั่งเศสครับปรัสเซียนนี่คือ ไอ้ดินแดนปรัสเซียในตอนนั้นซึ่งปัจจุบันนี้กลายเป็นเยอรมันกับโปแลนด์ผสมกันนะครับสุดท้ายพอฝรั่งเศสพ่ายแพ้ในสงครามฟรังโกปรัสเซียน พระเจ้านโปเลียนที่สามโดนเนรเทศออกจากประเทศและสุดท้าย ประเทศก็เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับสุดท้ายก็ประชาชนก็โทษเลยครับว่าโอ้ย พระเจ้านโปเลียนที่สามคือต้นเหตุความพ่ายแพ้ต้นเหตุอย่างงู้นอย่างนี้นะครับสุดท้ายนะครับพระเจ้านโปเลียนที่สามก็เลยไม่ได้อยู่ในสายตาของประชาชนอีกต่อไปครับโอ้โหอยู่ไม่ได้ครับคับแค้นใจไปอย่างยิ่งก็เลยต้อง เขาเรียกว่าอะไรคือคือพระองค์อ่ะคือหลังจากแพ้สงครามคือออกนอกประเทศไปนานแล้วแหละนะครับตอนนั้นคือ ในเขาเรียกว่าในฝรั่งเศสเองก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นโอ้โหยุคข้าวยากหมากแพงครับใครว่าประเทศไทยตอนนี้แย่โอ้โหตอนนั้นฝรั่งเศสแย่กว่าเยอะครับผม สุดท้ายนะครับถึงแม้กระทั่งจับแมวจับหนูจับสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงเลี้ยงมากินกันเลยทีเดียวครับในยุคนั้นนะครับแล้วช้างไทยที่ผมพูดไปล่ะ สองตัวนั้นล่ะเกิดอะไรขึ้น ไฮไลท์มาอยู่ตรงนี้ครับ ช้างไทยสองตัวนี้ครับ เจ้าคาสเตอร์กับพอลลุกครับผม สุดท้ายครับผม ก็ต้องถูกเป็นเหยื่ออันโอชะของคนชนชั้นสูงในฝรั่งเศสครับ ตอนนั้นนะครับ ทางชนชั้นสูงในฝรั่งเศสก็คือเห็นแล้วว่าเอ้ย เราเนื้อสัตว์เราก็แทบไม่เหลืออะไรแล้วเสบียงเราก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับ เพราะว่าตอนนั้นคือ ยังไม่มีการตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาครับ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างต้องเอาตัวรอดนะครับ ต่างคนก็เหมือน Last of Us อะไรอย่างงี้คือเหมือนวาระสุดท้ายชีวิตฉันอะไรอย่างงี้ สุดท้ายนะครับคาสเตอร์กับพอลลุกช้างจากประเทศไทยที่พระเจ้านโปเลียนที่สามอุตส่าห์ตั้งชื่อให้ดิบดีครับ สุดท้าย ช้างก็โดน สังหาร โดยทหารฝรั่งเศส และสุดท้ายความน่าเศร้ามันคืออะไรใช่ไหมฮะ ความน่าเศร้าคือเนื้อช้างเหล่านี้กลายเป็นเมนูนะฮะ เมนูในภัตตาคารหรู มันไม่ใช่ภัตตาคารหรูสิ ก็คือไอ้เนื้อช้างเหล่านี้ที่ถูกยิงแล้วก็ถูกลากไปนะฮะ ร้านชำแหละเนื้อที่ยังทำการอยู่ในปารีสตอนนั้นก็ทำการชำแหละเนื้อเหล่านี้ให้บรรดาชนชั้นสูงกินนะครับ ชนชั้นสูงกินเนื้อช้างครับในตอนนั้นครับไอ้เจ้าคาสเตอร์กับพอลลุกที่เป็นช้างไทยที่รอสีอุตสาส่งมาเป็นบรรณาการเชื่อมสัมพันธไมตรีครับ พอข่าวนี้กระจายไปทั่วครับโอ้โหสร้างความแบบเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงสังคมในยุโรปตอนนั้นเลยครับว่าเอ้ย ประเทศเองแตกให้เองมากินช้างบรรณาการของเขาอุตส่าห์ส่งมาดีๆอะไรอย่างนั้น <laughs> นะครับ สุดท้าย ช้างเจ้าคาสเตอร์กับพอลลุกนะครับที่พระเจ้านโปเลียนที่สาม อุตส่าห์ชุบเลี้ยงเป็นช้างบรรณาการไทยที่ทรงสวยงามมากลักษณะรูปพรรณสันฐานดี สุดท้ายก็เป็นแค่ตำนานที่กล่าวขานครับว่ากลายเป็นเนื้อ อาหารอันโอชาของบรรดา ขุนนางชั้นสูงในวันคริสต์มาสในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมีใบสั่งช้างนะครับเดี๋ยวผมจะโพสเดี๋ยวผมจะ เอามาใส่ไว้ในคลิปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันว่ามีมีมีใบสั่งออเดอร์ช้างจริงๆนะฮะเนื้อช้างจริงๆเดี๋ยวผมจะให้ดูหลังคลิปที่ผมบรรยายจบในครั้งนี้นะครับ โอเคครับนั่นแหละครับคือวีรกรรมอันน่าเศร้าไม่ใช่วีรกรรมน่าเศร้าสิเป็นเรื่องราวอันน่าเศร้าของช้างไทยในฝรั่งเศสนะฮะ อุตส่าห์ไปเป็นดาวเด่นใน สวนสัตว์แต่สุดท้ายก็ต้องจบชีวิตลงด้วยทหารฝรั่งเศสและความความไม่ไม่ไม่พอความละโมบโลภมากของคนที่เป็นชนชั้นสูงที่ต้องการความอยู่รอดนะครับเป็น Last of Us จริงๆนะฮะ โอเคครับวันนี้เล่าเรื่อง อี พี แรกก็จบลงแล้วนะครับถ้าใครอยากให้ผมทำแบบนี้อีกก็รบกวนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เพราะผมจะมีเรื่องแบบนี้มาเล่าให้ท่านฟังอีกเรื่อยๆแน่นอนครับจะมาเหลากันต่อครับจะเป็นเรื่องอะไร รอรับชมกันในคลิปหน้านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยครับก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะนะครับตอนนี้แค่พันพันสี่ร้อยกว่าซับเองนะครับก็ จุดเริ่มต้นนะครับผมก็อยากทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ประโยชน์กับทุกคนนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจเครียดพอครับมาฟังเรื่องช้างครับ <laughs> มาฟังเยอะๆนะครับมากดรับฟังเยอะได้เลยนะครับถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอีกวันนี้พูดเรื่องช้างแล้วอยากให้พูดเรื่องอื่นอีกเชิญได้เลยนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะ แปะออเดอร์ช้างไว้ในท้ายคลิปนะครับ โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าเหลาจะเหลาอะไรต่อครั้งหน้ารับชมกัน รอรับชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับผม